สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะอีกก็มีสาระดีๆ จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ คุณสุภาพสตรีทุกท่านคุณเคยรู้ไหมคะว่า เคยกังวลไหมว่าถ้าเราไปทำศัลยกรรมสักที่หนึ่งนะคะ แผลมันจะหายช้า หรืออาจจะไม่หายเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นแผลเป็นนะคะ วันนี้เอียดมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่การันตีว่าแผลของคุณจะหายนะคะ เร็วมากหลังจากที่คุณไปศัลยกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดจมูกนะคะ การเสริมจมูก หรือการทำตา หรือ ผ่าตัดโครงหน้า หรืออาจจะเป็น ใน body ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าหน้าท้องนะคะ เอาไขมันออก หรือจะเป็นการทำ repair นะคะ ได้หมดเลยนะคะ แผลของคุณนะคะ จะหายนะคะ จากประสบการณ์ของเอียดนะคะ เพียง สองถึงสาม วันเท่านั้นนะคะ แผลจะ ไม่มีรอยแผลเลยนะคะ จะถ้าเราไปผ่าตัดสดแล้วก็เพิ่งกลับมาแล้วเราใช้ ตัวนวัตกรรมตัวนี้นะคะ แผลจะหายภายใน สองถึงสาม วันเลยนะคะ มันก็คือแผ่นแปะ นะคะ แผ่น patch X สามสิบเก้า นะคะ หรือเขาเรียกว่า แพทช์กระตุ้นสเต็มเซลล์โดยใช้นวัตกรรมแสงนะคะ เรามาดูนะคะ เวลาที่เขาส่งมาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอเราแกะออกมานะคะ มันก็จะเป็น มีซอง แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีคู่มือเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นของจากอเมริกานะคะ ซึ่งเขาเข้ามานะคะ ได้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบ มีนาที่เริ่ม จำหน่ายในประเทศไทยนะคะ ซึ่งตอนนั้นเอียดก็มีไปทำศัลยกรรมต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็ เอียดก็ได้ใช้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้คือรู้อยู่แล้วค่ะว่าสรรพคุณของมันเนี่ย เรื่องแผลเนี่ยแน่นอนค่ะ แต่สิ่งที่ได้ก็คือที่ประทับใจของเอียดเนี่ย ถ้าไปย้อนดูคลิปอื่นๆของเอียดนะคะ ก็จะเขียนไว้ เอ่อ จะเล่าไว้หมดนะคะว่า เอ่อ ประสบการณ์ใช้เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เอ่อ แต่ลึกๆแล้วเนี่ย ตัวที่เอียดจะมาแนะนำตอนวันนี้ค่ะ ก็เพราะว่าสาวๆเนี่ยคงจะกลัวนะคะ เวลาจะไปทำศัลยกรรม อาจจะ ผ่าจมูกทำจมูกเนี้ยค่ะ แล้วโอ้ตายละ ฉันจะไปทำจมูกพรุ่งนี้ แต่อีกห้าวันฉันมีนัดเดทเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็ เป็นเรื่องที่ว่าเราอยากที่จะกลับคืนสู่สภาพเดิมให้เร็วที่สุดนะคะ มันก็เป็นปกตินะคะ สวยไวก็คือดีกว่าสวยช้าใช่ไหมคะ อ่ะ ค่ะพอก็ขอแนะนำก่อนนะคะก่อนอื่นก็ไม่ว่าเราจะไปทำศัลยกรรมใดๆนะคะทำตาทำจมูกหรือเอ่อทำอะไรก็ได้ที่มันมีแผลนะคะ ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมันมีชื่อมากในเรื่องของการลดบาดแผลค่ะแต่ตอนนี้มันมีนวัตกรรมจากสหรัฐอเมริกาเขาเรียกว่าแผ่นแปะหรือ patch นะคะ X สามสิบเก้า ที่เขาใช้ตัว photomodulation นะคะซึ่งตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นคริสตัลนาโนนะคะซึ่งมันใช้แสงพอไปกระทบกับตัวคริสตัลนาโนมันก็พอเราแปะเข้าไปในร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นตรงไหนตรงบาดแผลหรือว่าตรงจุดจักระ หรือจุดเมริเดียนนะคะที่เขาให้แนะนำให้แปะเนี่ยมันจะกระจายไปทั่วร่างกายนะคะเพื่อไปเยียวยาบาดแผลของเราทั้งร่างกายนะคะไม่ใช่เฉพาะแต่ตรงที่คุณไปทำศัลยกรรมมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เสร็จแล้วมันก็จะใช้ความร้อนในร่างกายของเราเนี่ยค่ะไป ทำให้กระตุ้นตัวสารเขาเรียกว่า copper peptide นะคะถ้าคุณคุณอาจจะไปดูเลยนะคะ copper peptide ซึ่ง มีตัวย่อว่า จี เอช เค ซี ยู ไม่ตัวเต็ม จี เอช เค ซี ยู copper peptide นะคะซึ่งเป็นสารที่ได้ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วว่ามันสามารถที่จะไปเปิดใช้งานสเต็มเซลล์ของคุณค่ะสเต็มเซลล์ที่ทำให้เราเกิดมามีอวัยวะ ทั้งทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเกิดจากการที่เรามีสเต็มเซลล์แต่พอเราอายุมากขึ้นสเต็มเซลล์ของเราลดน้อยลงเวลาที่เราไปทำศัลยกรรมมาบาดแผลของเราก็จะหายช้าใช่ไหมคะแต่ถ้าเราแปะเจ้าแผ่นตัวนี้ค่ะ นะคะเอียดแปะคือจริงๆแล้วตอนนี้ก็ขอ บอกไว้ก่อนค่ะว่าแปะมาประมาณปีกว่าแล้วนะคะแล้วก็ คือได้ผลมากมายนะคะแต่ว่าเอ่อถ้าถ้าเป็นศัลยกรรมเพิ่งศัลยกรรมมาแปะเนี่ยค่ะ สองสาม วันแผลหายจริงๆนะคะแล้วก็คือคือเรา ไม่มีใครรู้ว่าเราไปทำอะไรมาจริงๆค่ะ คือถ้าไม่ถ้าเราไม่บอกเขานะเขาก็จะไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรมาแล้วก็หายไปแล้วก็แปะเจ้าแผ่นตัวนี้ สองสาม วันนะคะ แต่ที่เอ่อจะบอกว่าแต่ที่ตอนนี้เอียดแปะเนี่ยก็มีเหตุผลมากมายนะคะที่แปะนะคะอันสิ่งหนึ่งก็คือเอ่อเมื่อตอนที่เรายังสาวๆอยู่อะค่ะก็อาจจะมีแบบรอยแผลที่ว่ามันไม่ได้แบบถูกดูแลมาอย่างอย่างที่เอียดกำลังแนะนำอยู่ตอนนี้ค่ะมันก็เลยกลายเป็นบาดแผลที่มันลึกแล้วแล้วก็เป็นรอยรอยแผลรอยแผลเป็นที่ ยากแก่การรักษานะคะตอนนี้เอียดก็เลยยังแปะแผ่นนี้อยู่และมันก็จางลงเรื่อยๆค่ะไม่ว่าจะเป็น รอยแผลลึกนะคะ เขาเรียกว่ารอยแตกลายนะคะซึ่งเวลาที่เราไม่ได้ทาครีมก่อนที่เราจะ เหมือนกับว่าเราเราจะมีน้องเงี้ยค่ะถ้าเราไม่ได้แบบดูแลตัวเองอะค่ะเราก็จะมีแผล แผลเป็นที่เป็นแบบชัดเจนอย่างนั้นนะคะก็ตอนนี้ก็จางลงนะคะ ก็บอกได้เลยว่าก็ใช้ตัวนี้มาเรื่อยๆแต่ถ้าสุภาพสตรีคนไหนที่อยากที่จะทำให้แผลผ่าตัดศัลยกรรมหายไวๆนะคะก็แปะตัวนี้ได้เลยค่ะหนึ่งซองเนี่ยมันจะมาสามสิบมีสามสิบแผ่นนะคะสามสิบแผ่นก็จะใช้ได้สามสิบวันนะคะซึ่งก็การันตีได้เลยค่ะว่าแผลของคุณจะหายนะคะแต่ถ้าใครอยากติดใจนะคะแล้วก็สนใจที่จะใช้ตัวนี้นะคะก็ติดต่อเอียดได้ที่ลิงก์ที่เอียด ติดเอาไว้ที่คลิปนี้เลยนะคะเพราะว่า ก็สามารถถามข้อมูลแล้วก็ถามราคาได้นะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะสาระดีๆที่จะมาแก้ปัญหาให้สุภาพสตรีทุกท่าน ก็จะหมดไปด้วยประการนี้ละค่ะ <laughs> ก็ต้องขอขอโทษที่เพิ่งมาแชร์ในวันนี้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือวุ่นวายมากอะค่ะกับชีวิตของเรา ก็ก็เลย คือวันนี้ก็คือถือโอกาสมามาแชร์ให้ให้ฟังนะคะเพื่อที่ว่า ทุกท่านจะได้ไม่มีปัญหาในการลดริ้วรอย ลดบาดแผลหลังผ่าตัดศัลยกรรมค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ